สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่ hitachi zx หนึ่งร้อยสามสิบ ห้า จี หรือว่ารุ่นห้านะครับ งานวางท่อหมายถึงว่าเอาท่อออกแล้วก็ วางใหม่ให้ลึกหน่อย เพื่อจะระบายน้ำออกไปได้ดีครับนี่ถือว่าตัวท็อป แกะกล่องมาได้เกือบปีแล้วครับ ห้า จี หนึ่งร้อยสามสิบ บูมอาร์มพิเศษนะครับ บุงกีห้าฟัน รถขุดขนาดสิบสามตันใบแท็กนั้นเจ็ดสิบเซนครับ roller เจ็ดตัว carrier สองตัว เฟรมเป็นตัว X จับเอา Isuzu นะครับ สี่ พี จี หนึ่ง สี่สูบเทอร์โบ Direct Injection แปดสิบแปดจุดห้าแรงม้าครับ รีดมาได้ แปดสิบแปด จุดห้า ตัว ไม่มีกล้องหลัง ตัวดูดน้ำมันไม่แน่ใจครับมีไหม กาดข้างละสอง โอ้ดินเยอะเหมือนกัน บุงกี ศูนย์จุดห้าเก้า ลูกบาศก์เมตรครับ เดี๋ยวแอบดูปั๊มเขาหน่อย เดี๋ยวจะวางใหม่ครับวางท่อใหม่ โอ้ แป๊บเดียวครับ อาร์ต roller เจ็ดตัวนะครับถือว่าเยอะเหมือนกัน เทียบเท่า แอล ซี นะนี่ เฮียนงคุมเองเลยครับ ค่อยๆลูบมา ขับโดยหัวหน้าจร็ยนะครับจัดให้ <laughs> อึดจริงๆครับ วัดรอบเครื่องก็น่าจะ สองพัน รอบต่อนาทีครับ สี่ บี จี Isuzu เอาอุ้มมาครับหัวหน้าจร็ยลองอุ้มดู เฮียนงจับให้ครับ อ่ะ เพราะว่าปอปลาน่าจะ ยกลำบาก ให้ลึกครับ วางลงไป โอเคครับ ต้องให้อยู่ในสภาพเดิม เพราะว่าตรงนี้น้ำข้างบนนี่เยอะครับแต่ วาง วางตื้นไปหน่อยครับ ก็เลยวางใหม่ อ้าฟันนะนะเอ๊ะปุงกี้นี่ไม่ใหญ่ อ่ะ อุ้มครับอุ้ม ไม่ฝีมือครับหัวหน้าจร็ย สิบคะแนนเต็มพี่น้อง มันนิ่มแล้วก็ได้ทุกสถานการณ์ สายหา สายแข็งบุรีรัมย์จัดให้ ค่อยๆกดครับ อย่าให้แตกนะ เฮียนงคุมเองเลยครับ นายจร็ยต้องนิ่งนะ ว่าบอสมาคุมเองครับ อ่ะกดเข้าไป โอเคครับ เหลืออีกชุดหนึ่ง เออตอนนี้จะ ยาวครับบูมอาร์มเนี่ย ผลิตก็น่าจะอินโดนีเซียนะพี่น้อง โรงงานอยู่ที่อินโดนีเซียอ้าวฝีมือครับฝีมือ นิ่มแล้วก็นิ่ง ตกเย็นต้องจวดครับ หัวหน้าจร็ยต้องจวดอยู่แล้ว วันนี้ไม่ได้ เครื่องดื่มมาให้ครับ บังเอิญขับรถมาเจอพอดีพี่น้อง ตามมาเลย อุ้ย มันจะฝั่งนี้สูงครับ นอก อ๋อมันจะโค้งๆหน่อยพี่น้อง ปกติแล้วเขา จะเอาปูนมาเทครับ นี่ดูเอาพี่น้องวิธีวางท่อ อ๋อ กด กดปลายหน่อยครับ ผ่านไหมมีรูไหม เดี๋ยวดูครับ อ๋อ น่าจร็ยลงมาแล้วครับ เรียนโชเฟอร์ครับหัวหน้าจร็ยไปแล้วครับ เอาแคท คันเล็กไปเก็บก่อน อันนี้ให้ บอดี้การ์ดหรือว่ามือขวา ทำการ ฝังท่อแล้วก็กลบเอาดินกลบนะครับ อ่ะ ต้องค่อยๆก่อนครับ เดี๋ยวท่อจะเคลื่อน โอ้ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ให้มือใหม่ ก็มือใหม่ครับมือปั้น ปลดท่อ แล้วก็จะเปิดน้ำให้ไหล สวดทรงเอวดูหล่อเหมือนกันครับสำหรับ ห้า จี หนึ่งร้อยสามสิบ แซด เอ็กซ์ อ๋อ แล้วก็จะเปิดน้ำตรงนี้ครับ เพื่อให้ไหลระบายได้ดี น่าจะมีปลาไปติดครับ การเผาไหม้ถือว่าดีครับไม่มีควัน เสียงเครื่องนี่ เสียงเครื่องดังเหมือนกันครับนะ ฟังดู สไตล์ของอิซูซุ ดินจะพอไหม ปัจจุบันฮิตาชิก็มา หก จี ครับรุ่นใหญ่ หก จี Standard แล้วก็ หก จี เอส อี ใช้ หก บี จี ครับ ร้อยสามก็ใช้ สี่ บี จี Isuzu Direct ทั้งคู่ครับ อ่าฮิตาชิไม่ใช้เครื่อง Common Rail นะครับใช้แต่เครื่อง Direct เป็นหลัก จะมี แซด เอ็กซ์ สองร้อย รุ่นสามที่ใช้ สี่ เอช เค ครับ รู้สึกว่าจะ ไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับสู้ หก บี จี ไม่ได้ เพราะว่าฮิตาชิไม่ได้ใช้ปั๊มคาวาครับนะ ใช้ปั๊มฮิตาชิ อย่างโคมาสุก็ใช้ปั๊มโคมาสุนะครับของตัวเองฮิตาชิมีปั๊มของตัวเอง แล้วก็แคทเทอร์พิล่านะครับก็ใช้ปั๊มตัวเอง นอกนั้นก็จะมีแต่ เค สาม เค ห้า เค เจ็ด นะ ปั๊มยอดฮิต โอ้ รู้สึกว่าจะเจ็บ เอ๊ ยังเจ็บสะโพกอยู่พี่น้องชาติเจริญทรัพย์ เก็บสะโพกด้านซ้าย อืม ก็รถใหม่ใช้ไปเหอะสิบปี เครื่องยนต์นี่อีซูซุดูแลง่ายอยู่แล้วครับ อะไรถูก ปากท่อจะอยู่ตรงนั้นครับ ทรงบุ้งกี บุ้งกีก็ดูแข็งแกร่งดีครับ บูมอาร์มดูเชื่อมได้สวยครับ ช่วงล่างยอมรับว่ายาวครับ ก็ ไม่แน่ใจว่ากี่พันครับนะหรือว่าเหมาเท่าไหร่หรือว่า จะต้องตีเงินออกมาว่าสี่พันห้าพันหกพันแล้วแต่ครับนะ เราจะมาทำให้ นะครับลักษณะนี้ ก็ต้องใช้รถขุด อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ